ถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของ Betflix285 กันนะจ๊ะ มากับเกมวัวแห่งโชคลาภ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะ
Okay.
มาค่ะทุกคนเราก็ลุยกันเลยดีกว่าเนาะโอ้โห วันนี้ก็มากับเกมวัวแห่งโชคลาภแล้วทุกคนมากันในค่าย PG กันอีกแล้วเนาะก็มาดูกันนะคะว่าวันนี้ไอ้เต้าวัวเขาจะแจกหรือเปล่าไอ้เต้าวัวเขาจะกระโดดให้หรือเปล่าไป auto ไปเลย30 ทีเนาะท่านผู้ชมขี้เกียจหมุนเองเนาะ ขี้เกียจหมุนเองก็กด auto กันไปเลยเนาะ ไปจ้า ยังไงวัวยังไม่มีวี่แววมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้วแต่ไม่กระโดดว่ะ วัวนี่ชอบทำให้ลุ้นนะ ชอบทำให้ลุ้นอยู่เรื่อยเลยนะ ไป พอได้มาอยู่นิดนิดหน่อยหน่อยเนาะ ได้มาอยู่นิดนิดหน่อยหน่อยวัวก็ยึกยักยึกยักอยู่นั่นแหละเนาะทุกคน ไอ้วัวแกจะแรงเพื่อแกจะแกล้งฉันเพื่อ ไปจ้ะ ไปต่ออย่าได้หยุด ไปต่ออย่าได้หยุดดอกนี้ว่ายังไง กระโดดแล้ว มาดีแบบนี้ไม่เอาส้มนะ ไม่เอาส้มนะ ไม่เอาส้มส้มผ่านไปเลยส้มผ่านไปเลย ยังไงอันนี้ก็พอได้อยู่พอได้อยู่แต่ไม่เอาดีกว่า อยากได้อันนั้นอะอยากได้ทองอะทุกคน อยากได้ทองอยากได้ทองไม่เอาพุเด็ดขาดพุผ่านไป พุผ่านไปไม่เอาพุจ้า บอกว่าไม่เอาพุโอ้ยหนอ โอ้ยหนอมันดันมาโผล่ข้างบนได้ไงวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดอกนี้มาอ่างเปามาคูณ10ในเรื่องร้ายก็ยังมีเรื่องดีอยู่ ในเรื่องร้ายก็ยังมีเรื่องดีอยู่คูณ10ไปเลยสวยงามสวยงามตามท้องเรื่องรางวัลเมกา รางวัลเมกามาดอกนี้ต้องพอแล้วไหม ต้องพอแล้วไหม super mega เท่าไหร่กันจ๊ะ เท่าไหร่กันจ๊ะท่านผู้ชม สวยงามสวยงามเอาเลิกเอาชัยเต้าวัว เดี๋ยวมาอีกรอบเนาะทุกคน ทุกคนวันนี้คือแอดมาไวไปไวมากเนาะทุกคนไปพอดีกว่าได้เท่านี้ก็พอแล้วเนาะไม่ต่อแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้าเนาะเดี๋ยวเต้าวัวจะกลับมาเจอกันอีกรอบเนาะทุกคนไปสำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้ก็อย่าลืม Betflix285 กันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม บ๊ายบาย